ท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้นี่อยู่กับผมในซีรีส์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Blox Fruit ซึ่งจะเป็นการต่อสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิปเก่าอะแหละ เพราะว่าคลิปเก่ากระแสตอบรับดีเกินคาด คือเกินคาดเยอะเลยไม่ใช่เกินคาดธรรมดาคือแบบ อะไรมันจะไปขนาดนั้นอะโอเคก็เริ่มกันเลย เริ่มต้นมานั้นผมก็หลังไมค์จนมาถึงเกาะหิมะ ใช่ผมหลังไมค์มาไกลมากเลยนะ ผมนั้นได้ทำการซื้อของที่อาจารย์ซินเวอร์แลรี่หลอกให้ซื้อเกือบหมดแล้ว เป็นยังไงล่ะ คนเขารวยอะครับ อืม ผมปีนบนไดขึ้นไปพร้อมดูว่าไอ้บอสเยติเกิดไหมแต่หลังจากนั้นผมก็ได้ไปเห็นบอสตัวใหม่ที่เกมเขาเพิ่มเข้ามา ตัวห่าอะไรวะเนี่ย ผมก็เลยฟันไอ้บอสตัวใหม่อย่างไม่คิดชีวิตแต่ผมงงเหมือนกันว่าทำไมบอสตัวนี้มันตีผมไม่เข้าวะ แล้วผมตีมันเข้าแรงจังสุดท้ายผมก็รู้ว่ามันเป็น snowman แง่โง่ตั้งนาน ก็เลยไปฟาร์มรับ quest กับไอ้หนุ่มนี่ คือเอาจริงนะผมก็อยากซื้อดาบใหม่เหมือนกันนะ แต่ทำไมผมไม่ใช่สายดาบผมรอ ผมรอไอ้นี่ดีกว่า ผมรอ ผมรอผมได้ผมรอผมเพิ่มสองร้อยดีกว่าค่อยซื้อ saber นะ ลากไอ้มอนพวกนี้มาฟาร์ม แต่รู้สึกว่าทำไมตรงนี้มันเหงาเงาแปลกๆวะ ปกติมันต้องมีเยอะกว่านี้สิ มันหายไปไหนหมดอะ ด้วยความที่ผมงงผมก็เลยลองทำการกระโดดรอบเกาะพร้อมกับซูมออกดู แล้วจากนั้นผมก็รู้ว่าไอ้ monster มันไปอยู่ไหน ใช่คือผมซูมหาตั้งนานแล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้มอนโง่พวกนั้นมันไปอยู่ไหนหมดแล้ว เอ๊ะหรือว่าคนสร้างเขาจะปรับเปลี่ยนนะ เขาไม่ปรับหรอก ผมนั้นเดินวนอยู่รอบเกาะแล้วผมก็ได้ผลสรุปว่าไอ้ ไอ้มอนมันหายไปไหน เอิมแล้วผมจะฟาร์มยังไงวะเนี่ยมีแค่สองตัวเอง อ่าข้างบนก็มีแค่สามตัว ด้วยความรำคาญผมนั้นก็เลยทำการกดย้ายเซิร์ฟเข้ามาอีกครั้งพร้อมกับความ lag อันใหญ่ยิ่ง
รองศาสตราจารย์ดรเกรียงไกรสงกรานต์คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
เอ่ม เอ่ม เอ่มทำไมมัน lag ขนาดนี้วะ
ระบุถึงข้อมูลว่าหากไม่มีมาตรการใดๆในการควบคุม
ผมเข้าไปผมก็รู้สาเหตุแล้วผมปิดแท็บทั้งหมดที่ผมเปิดมาพร้อมกับเข้ามาในเกมอีกที
อาจทำให้การติดเชื้อสูงสุดถึงวันละสามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบหกคนต่อวัน
เอ๊ะแค่นี้ก็ลื่นไหลแล้ว
เฉลี่ย เก้าพันสิบแปดถึงหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย
ผมลองกดเข้าไปแต่ไอ้ปุ่มแท็บโง่ๆนี่มันทำหน้ารำคาญผมผมเลยกดออกแท็บพร้อมกับกดเข้ามาอีกที
ใน แต่ละวันปัจจุบัน ดังนั้นเพื่อการควบคุมสูงสุดศบคจึงกำหนดพื้นที่ต่างๆ
ค่อยชั่วหน่อย ผมเข้าไปอีกทีพร้อมดูว่าเซิร์ฟนี้นั้นมอนมันอยู่ครบที่ไหมอ่า
ใหม่ กำหนด ประชาชนให้ความ
พวกแกอยู่ครบที่นี่นะ พร้อมใส่ backpack ที่มีคนหลอกขายมาในราคา ห้าพัน Robux
ค่ะโดยมียอดผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่กว่า
ใช่ห้าพัน Robux
เก้าพัน คนแล้ว
กด confirm ไป
เพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ
ผมเพิ่งสังเกตว่า อี เอ็กซ์ พี คูณสองผมเลยแค่สามนาทีผมเลยรีบฟาร์มด้วยความรวดเร็วปานแสง
ทุกวัน ขีดจำกัด
เพราะว่าผมใช้ อี เอ็กซ์ พีคูณสองไปหมดทั้งเกมแล้ว
แต่ละ ซึ่งเป็นวัดหลัก
ไม่
จากโควิด สิบเก้า
ผมก็เลยจะใช้อี
สองสี่หมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสองศพได้เพียงวันละ
เอ็กซ์ พีคูณสองครั้งสุดท้าย ครั้งนี้นั้น
หนึ่งถึงสองศพเฉพาะวันนี้
ในการฟาร์มอย่างมีคุณค่าแต่หลังจากนั้นผมก็นึกได้ว่ามันยังมีอีกโค้ดนึงนี่นะแต่มันก็แค่สิบห้านาทีเอง
ที่จะนำมาเผาที่วัดหาดใหญ่ใน
คงไม่ทันคลิปนี้หรอก
จึงต้องเตรียมเตาเผาสำรองวัดศรีสว่างในอำเภอหาดใหญ่แล้วสำรองอีกหนึ่งแห่งค่ะ
ผมก็เลยโชว์ skill ใหม่ ซึ่งก็คือ skill นกน้ำแข็ง ซึ่งไอ้ท่านี้มันโคตร โอ พี เลย แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือท่าของไอ้โทโดโรกิท่านี้เอง
รัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานผู้บริหารการแก้ไขปัญหาผักตบชวาภาคแบบ video conference
ท่านี้บอกได้เลยเป็นท่าที่เหมาะตบบอสมากเลยอู้แต่เซิร์ฟนี้เยติเกิดอู้
บูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนเปิดทางน้ำให้การสัญจรสะดวก
สุดยอดและกล้วยทอดสองถุงมาก ผม
ป้องกันน้ำท่วมและสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินและบ้านเรือนของประชาชน
รีบฆ่าไอ้พวก หนุ่มนี่โดยการใช้ skill ทั้งหมดที่ผมมี
ขอให้กรมชลประทาน กรมเจ้าท่ากรมโยธาธิการและผังเมืองนำ
skill ทั้งหมดจริงๆนะ ผมใช้ skill แล้วหลังจากนั้นมอนนั้นก็เดินทางไปในความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ร่วมกันและหันมาสนับสนุนการแปรรูป
หอกน้ำแข็งไปอีกดอกสิครับรออะไร
พื้นที่ โดยกำชับให้บูรณาการร่วมกับทุกส่วนกลางและระดับจังหวัด
ผมต้องรีบฆ่าบอสตัวนั้นให้ ได้เพราะผมไม่อยากเสียคูณสองอี
ปัญหาผักตบชวาโดย
เอ็กซ์ พี ของผมไป
ทำและยั่งยืน
ผมรีบใช้ความเร็วปานแสงที่คิซารุนั้นยังเรียกพ่อ
วันนี้ศาล
พร้อมกับไปรับ quest กับไอ้วิลเลียน
คำตัดสินจำคุกนายไมเคิลเทเลเทเลอร์อดีตทหารในกองกำลังพิเศษกองทัพบกสหรัฐเป็นเวลาสองปี
ไอ้วิลเลเจอร์คือวิลเลเจอร์จริงเหรอวะ ผมรีบกระโดดเก็บบอขึ้นไปเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ
และสั่งจำคุกนายปีเตอร์
พร้อมกับใช้นกน้ำแข็งแช่แข็งมัน
เวลาแปด เดือน ในความผิดฐานให้การช่วยเหลือชานายคาร์ลอสกอน
แล้วก็ใช้ท่า หอกน้ำแข็ง แล้วก็ใช้ท่าอะไรน้ำแข็งก็ไม่รู้มันมีแต่น้ำแข็งอะ
ทหารใน ถังมอเตอร์หลบหนีออกจาก
ซึ่งสมัยก่อนเพื่อนผมเคยบอกให้ฟังว่าถ้าอยู่เกาะน้ำแข็งผลน้ำแข็ง
กอน
damage จะแรงขึ้น
หลายกระทง ทั้งนายไมเคิลเทเลอร์และลูกชายต่างให้การ
ผมก็มันเท่าเดิม แช่แข็งมันก่อนที่มันจะทำอะไรขนาดนี้แต่หลังจากนั้นผมก็แช่แข็งมันไม่ลงแล้วมันก็ใช้ท่าร้องไห้งองแง
ที่ช่วยเหลือนายกรช่วยกัน
เดี๋ยวเอ็งเป็นญาติกับบอสกอริลลาเปล่าวะเนี่ย
กล่องขนาดใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวทำไม bug วะ
เครื่องบินส่วนตัว
หลังจากนั้นความ lag ของเน็ตของผมทำให้ผมนั้นตายอย่างน่าสงสาร
ไฟไปยังเยอรมัน เป็นประเทศบ้านเกิดของนายกร
อ๋อ
ปี
เล่นอย่างนี้สินะ ผมนั้นทำการใส่ black cap แล้วก็เปิดฮาคิซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันมันช่วยหาอะไรกันนะ
ของวันนี้
แต่ก็ช่างมันเถอะ
การแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น
งั้นมันก็ช่วยอ่ะ ผมรีบใส่ชุดดำทันที
ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สามกรกฎาคมถึงวันที่แปดสิงหาคม
เพราะว่ามันจะช่วยผมเพิ่ม stat ทุกอย่าง
ทัพนักกีฬาว่ายน้ำ
ใช้หอกน้ำแข็งอัดใส่มันแต่ว่าจู่ๆเลือดมันก็กลับมาเต็ม
คนด้วย กันค่ะ
เลือดไอ้กลับมาเต็มได้ไงฟ้า
นำโดยเหงียนเทียนยง นักว่ายน้ำและโล
ตัวไม่เข้าใจเลย
คังนักยิมนาสติกเป็นสองความหวังสูงสุดของเวียดนาม
แล้วหลังจากนั้นผมลองเดินไปเดินมาไอ้บอสมันหายไปไหนแล้วฟะ
สำหรับการคว้าเหรียญทองในโตเกียวเกมส์ครั้งนี้
มันอยู่ตรงนั้นนี่เองแล้วมันจะพร้อมมาฆ่าผมทุกเมื่อ
นอกจากนี้ยังมีนักแบดมินตันชายเหงียนเทียนมินจะลงแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่สี่ของเขา
ผมกระโดดก็ไปพร้อมกับใช้ท่าหอกน้ำแข็ง
ที่กรุงโตเกียว นักกีฬาไทย
แช่แข็งมันให้มันเย็นมากขึ้นแล้วก็พุ่งไปหนึ่งดอก มันกระเด็นสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นแล้วมันก็หายไปเลย มันอยู่ไหนฟะ มันกลับมาเกิดตรงเดิมนี่หว่า โอ้โหรีบชิ่งเลย
ครบค่ำเวลา สิบหกนาฬิกา
เห็นมันใช้ท่าหอกน้ำแข็งทำไมหอกน้ำแข็งผมใช้แล้วมันแหลกจังฟะ เดี๋ยว energy ผมหมดไหม เดี๋ยว เมื่อกี้ผมตกไปเจอบอสอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คุณเห็นเหมือนผมไหม เออเมื่อกี้ใครเห็นเหมือนผมอ่ะ ทุกคนเห็นใช่ไหม หลังจากที่มโนกับตัวเองไม่พอแล้วก็ได้เวลาไปตบบอสเพราะ อี เอ็กซ์ พี คูณสองผมกำลังจะหมด ไม่ อี เอ็กซ์ พี คูณสองสุดที่รัก ด้วยความโกรธเลยแช่แข็งพร้อมกับใช้ท่าหอกน้ำแข็งด้วยความโกรธ ผมต้องฆ่าบอสตัวนี้ให้ได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วิ ใช้ skill เอาจริงมันไม่จำเป็นก็ได้นะ อัพ stat ผลปีศาจที่ไม่รู้จะอัพไปทำไมเยอะแยะ ไม่ อี เอ็กซ์ พี คูณสองจะหมดแล้ว อ่า ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแทงแทงอู้จ้วงจ้วงอู้จ้วงโอ้โอ้ออก ไม่ผมไม่อยากตาย พอง skill น้ำแข็งอัดหน้าไปหนึ่งที ก็ไปเกิดใหม่ไปไอ้กอริลล่า มันเยติไม่ใช่เหรอวะ ช่างมันเถอะมันหน้าตาเหมือนกอริลล่า เอาไม่นะ mastery ผมหมดแล้วผมต้องค่อยๆใช่ไหมเนี่ย อือหือ อือหือนี่ใช้ skill นี่ไปเลย ไปเจอกันนะไอ้พวกกอริลล่าเอ้ยไม่ใช่กอริลล่ามันเยติ อยู่ไหนแล้ววะโอเคฉันรู้แล้วอ๋อไม่ เสียชีวิตไปอีกรอบ ไอ้บอสตัวนี้นี่มันอะไรกันแน่นะเนี่ยผมไม่เคยฆ่ามันได้เลย หลังจากนั้นผมนั้นก็ทำการเปิดโหมด berserk ด้วยความโกรธ ใช้ skill กลางอากาศได้ด้วย ส่งมันกลับไปเกิดที่เดิม อย่าแกทำคูณสอง อี เอ็กซ์ พี ฉันหมด อย่าฮึดไป ผมฆ่าบอสได้ โอ้ yes yes แล้วหลังจากนั้นผมรู้สึกว่าโค้ดเป็นสิ่งสำคัญผมเลยออกจากเกมเพื่อไปใส่โค้ด กลับมาอีกครั้งพร้อมใส่โค้ด เอ่มฉากนี้คุ้นๆอ้าวผมใส่ไปแล้วเหรอ ไม่ ผมไม่มีโค้ดคูณสอง อี เอ็กซ์ พี ใช้อีกตลอดไปแล้ว ไม่แล้วผมต้องฟาร์มอย่างยากลำบาก แต่คำว่ายากลำบากไม่มีในพจนานุกรมของผม หรือเปล่าวะ เอาจริงมันอาจจะมีในทุกศัพท์เลยก็ได้ อันนี้คือผมจะตัดไปตอนผมเวลเยอะๆเลยนะ ผมฟาร์มจนเวลหนึ่งร้อยสิบสี่แต่ผมรู้สึกว่าไม่มีคูณสอง อี เอ็กซ์ พี แล้วชีวิตมันอาจทำอะไรลำบากมากขึ้น เลเวลก็ไม่คูณสองไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ฮ่า ผมรู้สึกว่าคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าผมต้องหาอะไรทำใหม่แล้วแหละ อาจจะเป็น All Star แต่น่าจะเบื่อแล้วนะ โอเค หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มกับไอ้ snowman ต่อแต่ไอ้ snowman นั้นมันฟาร์มยาก ที่สุดเท่าที่ผมเคย เห็นมาแล้วเวลมันก็ได้ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะเลย ผมก็เลยไปฟาร์มกับไอ้เยตูดีกว่า เพราะเยตินี่มันทำอะไรได้เยอะกว่า ใช่ ทำไมไม่เอาหน้าผมขึ้นบอร์ดสักทีฟะ สงสัยผมคงไม่มีค่าหัว ผมก็เลยคุยกับไอ้หมอนี่พร้อมกับคุยรับ quest ฆ่าเยติ ซึ่งไอ้บัมบูบ้านี้เป็นอะไรกับเยติก็ไม่รู้ ซึ่งส่วนของผมก็ผมจะใช้ skill น้ำแข็งพร้อมกับ ใส่มันไปรัวๆ ผมพยายามพยายามใช้ skill X เพราะว่าถ้าผมใช้ skill X ปุ๊บชีวิตผมจะลำบาก รักษาระยะห่างกับมันเอาไว้ อืม แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเฮ้ย ผมตอนนี้ผมก็ได้จุด bug ใหม่เรียบร้อยแล้ว เป็นจุด bug ที่สุดยอดและยอดสุดอะไรเช่นนี้ แต่ข้อเสียคือมันมองเลือดไม่เห็นแล้วหลังจากนั้นก็มีไอ้หนูตัวหนึ่งมาแจม สงบสติอารมณ์ก่อน ใจเย็น ใจเย็น พวกเองใจเย็น ใจเย็น เหมือนไอ้พวกนี้นั้นจะไม่สงบเสงี่ยบเลย เหมือนพวกมันไม่เคยเรียนวิชาสังคมมาก่อนอ้าอ่า มันตีผม ผมแช่มันให้มันสงบเสงี่ยบสงบนิ่ง แล้วก็เห็นถึงภายในของมันว่ามันไม่ควรเป็นเยติ แต่มันก็มาตีผมเรื่อยๆ ผมก็เลยบอกกับมันว่าเอ็งไม่ควรเป็นเยติ เอ็งควรเป็นหมาปัก เอ็งหน้าตาเหมือนหมาปักอะ ผมจู้มันไปเรื่อยๆ ผมใช้ skill น้ำแข็ง แต่มันก็ยังไม่ แต่มันก็ไม่สะทกสะท้านกับมันเลย ผมกระโดดขึ้นไปใช้หอกวิเศษพุ่งเข้าไปหนีแบบคนฉลาดสามพันสิบเก้า เออ นี่มันแค่สองพันสิบเก้า เอ้ยนี่ไง ไอ้นี่มันปีสองพันยี่สิบนี่นะ เอ้ยไม่ใช่สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ผมงงอะไรกับปีพศแล้ว ไม่ ผมจะตายเพราะ skill น้ำแข็งผม ผมนั่นกำลังจะตายใกล้ตายให้ได้ แต่บอสนั้นฉลาดอ้อมมาได้ บอสเองเอาหัวสมองมาจากไหนเนี่ย แช่แข็งสงบสติอารมณ์ เรียบร้อยบอสตายอู้ กว่าจะเสร็จ quest แต่ก็ up แค่เวลเดียว ทำไมเวลมัน up ช้าจังฟะ งั้นผมจะตัดไปตอนนี้ผมเอ่อเอ่อเอ่อ ฟาร์มเสร็จไปก่อนต่อไปเลยกันแล้วกัน และในตอนนี้นั้นผมนั้นก็ทำการเวลร้อยยี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ต้องไปเกาะต่อไป ดูแผนที่สิตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องไปตรงนี้ข้ามเกาะกลางไปถึงเกาะเวลร้อยยี่สิบ อืม เกาะเวลร้อยยี่สิบเหรอ ซื้อเรือสโลปที่แพงกว่าเดิม เออลืมไปผมซื้อวิชาที่ลุงเลลี่หลอกขายแล้วซึ่งมันก็คือวิชาวาร์ปชั่วพริบตาของโกคู ใช่ มันเป็นวิชาวาร์ปชั่วพริบตา ซึ่งจะมีคนถามทำไมผมถึงไม่ใช้น้ำแข็งเดินไปที่เกาะล่ะ มันช้าเว้ย เรือเร็วกว่าอีก ผมทำการขับเรือแว้นแว้นแว้นไปหาเกาะที่ผมต้องการ ดูตามแผนที่มันบอกให้เฉียงไปด้านนี้สินะ อืมมันไปนานจังแฮะ ซึ่งด้วยความที่ผมนั้นมีความเป็นโซโลนิดๆทำให้จู่ๆผมก็หลงทางเดี๋ยว ในแผนที่มันบอกตรงนี้นี่หว่าหรือต้องเฉียงไปด้านนี้ ผมก็งงเหมือนกันว่าสรุปมันต้องเฉียงไปด้านไหนกันแน่ผมนั้นก็เลยทำการตะเกียกตะกายร่นรวยหัวใจทุกสิ่ง เพื่อจะหา มัน ใช่เพื่อจะหา ซึ่งผมจะเล่นเรือขนาดไหนผมก็ไม่เจอมันอยู่ดี เซ็งมากเลย ผมไม่เคยเซ็งอะไรขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่ผมเกิดมา ผมขับเรือไปขับเรือมาตามหาเกาะกลางเพราะมันต้องเลี้ยวแยก หักศอกอะไรก็ไม่รู้ เจอพีระมิดเดี๋ยวเจอได้ไงเนี่ยมันมันมันในทะเลนะโว้ย เอิมผมเริ่มหลงทางแล้วล่ะผมว่าเกาะตรงนั้นอาจจะเป็นเกาะตรงกลางก็ได้นะ หรือว่าเป็นแค่เรือของผู้ใจดีที่ผ่านทางมาผมจำทางอะไรไม่ได้เลยแล้วแล้วแล้วเนี่ยผมก็ได้ถกตัวเองว่ามันไปทางไหนกันแน่ฟะ คือผมอยากให้มันมีแบบปุ่มวาร์ปไปเกาะไหนมากเลยอ่ะซึ่งเพื่อนผมก็มีนะคือเขาไปขอแอดมินมาได้อ่ะคือผมไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาถึงขอแอดมินมาได้ ตอนนี้ผมนั้นหาเกาะเท่าไหร่ผมก็หาไม่เจอสักทีเลี้ยวไปเลี้ยวมาเดี๋ยวผมวนกลับมาที่เดิมนี่หว่า อืม ผมลองถอยเรือกลับดูแต่มันไม่ใช่ถอยกลับมันถอยไปนี่หว่า อ่าผมเริ่มมึนๆกับเส้นทางนิดหน่อยแล้วคือผมอยากให้เกมนี้มี Google Map มากเลย แต่ว่าเกมนี้มันไม่มี Google Map นะสิ เจริญเจริญนะ map เนี่ย อ่าแมน มันเป็น Google Map คือสิ่งที่ผมอยากให้เกมแนว One Piece มีมากเลยเพราะผมชอบหลงทางมากๆผมหลงทางอยู่ตรงนั้นเป็นเวลาหลายร้อยนาที เออมันไม่ มันไม่หลายร้อยนาทีหรอกผมแค่บ่นๆไปงั้นแหละแต่มันก็นานจริงนะ และในที่สุดผมก็เจอเกาะกลางทะเล ซึ่งเกาะกลางทะเลนี้นั้นจะมีบอสอาลองเกิดซึ่งมันจะเกิดทุกๆเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ผมรู้แค่ว่ามันจะหายไปทุกๆสิบห้านาที มันอาจจะเกิดทุกๆสี่ชั่วโมงก็ได้หรือมันอาจจะเกิดทุกๆสิบห้านาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดทุกๆสิบห้านาทีมันว่าเกิดแบบนั้น
เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนค่ะคือที่วัด
ผมงั้นแบบหมอลำซิ่งผมลองเฉงอมองดูไอ้บอสอาลองไม่เกิดนี่หว่าไปดีกว่า ซึ่งเป้าหมายของผมนั้นอยู่ตรงข้างหน้าเพียงแค่หักศอกเลี้ยวเข้าไป จากความที่ผมนั้นชินทางในเกาะบากี้ทำให้ผมรู้เส้นทางและในที่สุดผมก็มาถึงเกาะที่ผมต้องการจะตามหาเกาะทหารเรือเล็ก ใช่เกาะทหารเรือเล็กอะนะ ใช่มันคือเกาะทหารเรือเล็ก แต่ว่าสิ่งที่เราต้องไปไม่ใช่เกาะทหารเรือเล็กมันคือเกาะทหารเรือใหญ่ต่างหากหรือว่ามารินฟอร์ดสถานที่ที่ลูฟี่ไปช่วยเอส ถามว่าผมชอบดูวันพีซไหมผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกคือแต่ผมก็ดูอะนะ ผมดูถึงสามทุ่มเลยแหละ ผมทำการเดินทางไปสู่ตรงนั้น พร้อมกับแว่นเรือเต็มกำลังจนโทรศัพท์ของผมเริ่มไม่ไหวแล้วเอาจริงโทรศัพท์ของผมก็เริ่มไม่ไหวทุกคลิปเหมือนกันแหละดูแบตนี่สิ แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมใกล้จะถึงมารินฟอร์ดแล้วผมก็ทำการเร่ง speed เรือเต็มพิกัดจริงๆเรือมันก็มีแค่ speed เดียวถึงแม้คุณจะขับช้าขับเร็วก็ตามมันก็มีแค่ speed เดียว แล้วในที่สุดผมก็ถึงเกาะผมกระโดดลงออกจากเรือพร้อมกับใช้ท่าเลซิลเวอร์แรลลี่หลอกขายผมมา เอ้ย ผมไปในเกาะนี้ซึ่งเกาะนี้นะมีความกว้างใหญ่มากๆแล้วหลังจากนั้นผมก็ลองเปิดเพลงดูว่าเพลงมัน epic ไหม โอเคพอหรือลิขสิทธิ์บาน หลังจากที่ปิดเพลงแล้วผมกลัวโดนลิขสิทธิ์มากๆผมไปเจอคนหน้าหล่อคนหนึ่งอยู่ในป้ายประกาศจับ ใครวะเนี่ย และหลังจากนั้นผมก็เจอลุงเซสปอร์ตเป็นลุงที่ผมชอบคุยเซสปอร์ตมากที่สุดคือตอนแรกผมนึกว่ามันแบบเป็นลุงผีนะ ดูไงว่าลุงผีวะเนี่ย ผมรู้ว่าไอ้ตรงนี้นั่นมีขายของวิเศษด้วย ซึ่งไอ้ของวิเศษมันจะขายอยู่ตรงนี้ซึ่งมันเป็นจุดลับหรือเปล่าหรือแม่งไม่ลับวะ ผมลองไปดู Refined Slingshot ราคามันสามหมื่นโอ้โหนั่น Refined Slingshot นั่นนะซึ่งจุดตรงนี้ก็คือสิ่งที่ผมมาซื้อผ้าคลุมสุดหล่อเท่นั่นเอง ผมหาจุดรับ quest ของเกาะนี้มันอยู่ไหนฟะ ผมไปดูนั่นไงคนหน้าหล่อ ว้าว ผมเจอตัวเองในหน้าปก สุดยอดไหมล่ะ reward หนึ่งพัน ค่าหัวแค่หนึ่งพันเองเหรอเออโคตรน้อย ผมเห็นคนทำ quest ผมเลยไปขอ quest กับมัน มันก็ให้ quest ผมเพื่อจะไปฆ่าพวกเดียวกันเดี๋ยวนะ ทหารเรือฆ่าพวกเดียวกัน มันมุกนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยเกมพวกนี้น่ะ แต่จริงเขาบอกว่ามันเป็นการฝึกนะแต่ผมว่ามันฆ่าพวกเดียวกันอยู่ดีอะดูดิ ฟันขนาดเนี้ย ผมฟันกับไอ้พวกนี้ไปประมาณนิดหน่อยซึ่งผมรู้ว่าไอ้พวกนี้มันถึกมากๆมันไม่เหมือน monster เก่าๆที่ผมเคยเจอมาแต่ไอ้ monster นี้ให้ mastery ดีเกินคาดตั้งหนึ่งหมื่นนะ ค่าแค่ค่าแค่สิบสองตัวผมก็ level up แล้ว ว้าว สุดยอด แต่ว่าอันนี้มันเหมือนจะฟาร์มยากหน่อยนะเพราะว่ามอนมัน แบ่งมันมอนมันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มๆมันอยู่กลุ่มอยู่เยอะสุดก็แค่สองคนเอง ทำให้มันเกิดการฟาร์มยากระดับ ultimate เกิดขึ้น ฟาร์มยากจริงๆไอ้พวกนี้ไอ้พวกหนังเหนียวตายซะเหอะ ว้าว อัพ mastery อย่างเยอะ แสดงว่า skill สุดท้ายไม่ใช่แค่ความฝันใช่ไหมเนี่ย มันคือความจริง ผมบ่นกับตัวเองอยู่สักพักจนมาฟันให้พวกนี้ต่อ ฟัน ความจริง ซึ่งความจริง ไอ้ monster พวกนี้มันได้ mastery โคตรเยอะเลยได้ตั้งหนึ่งหมื่นแน่ สุดยอดผมไม่เคยเห็นมอนตัวไหนให้ mastery เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย คือเอาจริงผมก็เคยเห็นมาสองสามครั้งแล้วแหละ แต่ก็ผมก็แค่พูดไปงั้นๆแหละให้ผมดูไร้เดียงสาอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้พวกนี้มันฟาร์มนานมากเลย ผมต้องลากมันมาประมาณ ผมต้องลากมันมาประมาณสี่ครั้งกว่าผมกว่าจะสำเร็จ quest หนึ่ง quest คือผมอยากให้คนสร้างปรับเปลี่ยนมากเลยอ่ะ คือมันมันฟาร์มลำบาก เข้าใจไหมคนสร้าง ผมไม่ใช่คนมีเวลานะ ผมคนไม่มีเวลา ผมจะให้ท่าไม้ตายน้ำแข็งนรก ซึ่งมันไม่โดนใครเลย แต่ก็โดนคนหนึ่งนะ ถามว่า อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะไหมก็ได้เยอะนะเนี่ย ไม่ได้น้อยๆ อัพ stat อัพเป็นไรดี เรามีเออหกใช่ไหมเราก็ใส่หกเข้าไปแล้วก็อัพ stat ตรงนี้ ก่อนจะปิดคลิปผมทำการสำรวจเกาะนี้สักพักหนึ่ง ซึ่งผมก็รู้ว่าเกาะนี้มันไม่มีอะไรเลย ก็สำหรับ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ก็จบไปแล้วนะก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โฮ้โหได้เวลาวับ